สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้า ชาแนลนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
ตั้งห้างใจอุ้ย
ตื่นตะยานมาแบบแวบๆมาแม่
เมื่อกี้เห็น ยางยางยางลงไปมันอันนี้เอ้ยยังยังยังอีหลี
โอ้ยนั่นน่ะ
เนี่ยมาเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับพี่น้องค่ะ
มันก็ปุ๊บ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 
เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะ
ต้องตั้งคดีดีเอ
เออ
อืมเขาตาก็แบบทุรนทุรน
ย
ไปที่แสงทองจ้า
ตัวเล็ก Channel ค่ะ
มันตอนนี้เขาอยู่ใส่นี่
เอาอยู่ในห้องตัวเนาะ
เอาอยู่ในห้องเลยอ่ะ
เอ้ยอยาก
คือพาไม่เยอะมา
จะพูด
มาหาหมอ
มาหาหมอ
มาหาหมอแล้วก็แพรรี่ก็
เมียน
หมอเกิด
มาสะเดอกเคราะห์ด้วย เพราะว่าเบญจเพสนะคะ25 ปีเต็ม
ตัวเล็กก็เป็นผู้ติดตามนะคะ
ภาพบนภาพอีแม่คือรถขึ้นยัง
อืม
มันบอกอันนี้
ครับผมครับผม
คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ประเด็นอยู่ในบ้านพัก
เสียงอีน้องห่างนะ
เพิ่นว่าอันประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอันทางวงมันเปลี่ยนแปลงไปสำหรับข่อยเองข่อยว่าข่อยนี่เพึ่งหาจะมาอยู่ในฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกบ่บ่ทันถึงปีโดยซ้ำเนาะ
อืมอืม
เกือบสิฮอดเด้เก็บ
สิบเดือนมั้ง
แม่นเกือบจะฮอดปีแล้ว แต่แต่เขา
สิบเอ็ดเดือน
อืม
เขาสิงหา
แม่นเกือบแต่แต่เขามากะรู้สึกว่ามันโอเคอยู่ เพราะว่าเจ้าของเป็นเด็กใหม่ ที่ผ่านมานี่บ่รู้เรื่องบ่ทันได้บ่บ่ค่อยได้รู้หยังเพราะว่าระบบการของแต่กี้มันเป็นจั่งใดเนาะ
บอยแอนผู้ละคนก็สิคิดว่า เออ เธอไปก็ไม่อยู่หรือเปล่าจ้าเธอก็เลยแบบว่า คิดว่ามันดี พวก
อืม
พวก พวกเขาเจ้าอ่ะที่ว่าบ่อยู่น่ะบ่อยู่ก็บ่ได้ไปก็ไม่อยู่น่ะ เขาเจ้าออกเด้เข้าใจบ่นี่
อืม อืม อืม
อืม
ที่ไปนั่นไม่ยุ่ยเนี่ยก็ดีอยู่เด้ก็โอเคอยู่แต่ว่าเราก็ทำงานแลกเงินนะครับ แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันแม่นบ่บางเทื่อตื่นเช้าไปถ่ายงานถ่ายหยังเราก็ต้องตื่นเด้ตื่นแต่เช้าจั่งซี้ไปเดินทางไปหั้นไปนี่เราก็ต้องไปถ่ายงานเราก็เออหวังที่สิอยากมีรายได้แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เลือกงานคือกันว่าผู้ใดเหมาะกับการถ่ายคลิปคือจั่งแม่ยุ้ยพูดไปหว่าง
อืม
คลิปที่แม่ยุ้ยลงไป
แต่คนคนที่ออกน่ะ ก็ก็ก็เคยได้ถ่ายคลิปกับแม่ยุ้ยอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เคย่ได้ถ่ายเลย
ใช
เพื่อนทุกคนก็เห็นอยู่ว่า
แม่น
เห็นออกคลิปออกอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่มีแค่แค่แพรรี่กับตาต้า
ใช่
บางทีก็มีตัวเล็กบ้าง เออ คนนั้นคนนี้บ้างอย่างเงี้ยบางทีก็นุชนุชซี่ก็ถ่ายด้วยใช่ไหม
แม่น ใช่แม่นพี่น้อง
แล้วก็ก็มีคนแบบเป็นเพื่อนบ้างเพื่อนแม่ยุ้ยบ้าง ลูกสาวแม่ยุ้ยบ้าง อื่นๆ ต่างๆ นานา
จะเอาจะคือจั่งไหนพี่แพรรี่คิดยังไงคะกับการเอ่อเป็นกระแสแล้วก็ประเด็นในตอนนี้ของทางวง
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะนี้
เออ
ฉันว่าความรู้สึกคนคนเฮาน่ะกับความคิดของคนเรามันแตกต่างกันเดะฉันว่า คือจังหวะลางคนก็คิดว่ามันมันเปลี่ยนไหม บางคนก็คิดว่ามันเปลี่ยน แต่ว่ามันอาจจะเป็นนักอคตินำกับอาจจะเป็นได้เพราะว่า คนเรามันมักบ่คือกัน คือจั่งว่าคันฉันชังเธอจั่งซี้ฉันก็บ่มักเธอคันเธอย่างกายฉันเฮ็ดแก้วแตกเที่ยงสิอีนี่ละหาเรื่องกูแล้วนี่ซี้นะเออ
อืม
แต่คันสมมุติว่าฉันฉันรักเธออีนี่ย่างกายแก้วแตกโอ๊ยเก็บแล้วแน่น่ะสูซี้นั่นนะประมาณนี้
อื ม
มันก็ขึ้นอยู่กับอคติด้วยปัจจัยหนึ่ง
ใช่ บ่คือกันเนาะแต่ละคน
แต่ถามว่า แพรรี่มีอคติกับใครไหมไม่ไม่มีนะ เพราะว่าส่วนมากหลังๆมาคือจะกลับบ้าน เพราะว่าทำไมถึงกลับบ้านติอ่าเฮ็ดห้องไว้แล้วแต่ตอนช่วงต้นปีแล้วบ่ได้ไปอยู่ก็เลยกลับไปอยู่ แล้วก็เพราะว่ามันก็มีงานนำแล้วก็ช่วงนี้ งานถ่ายคลิปก็บ่ค่อยมีก็เลยได้กลับบ้านนะคะ
นะครับ
อืม ก็เลยกลับไปอยู่บ้านเวลามีไลฟ์สดก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มานะคิง
เพราะก็บ่ไกลเนาะบ้านบ้านเจ้าจากบ้านพักก็บ่ได้ไกลเดะ
อำเภอเดียวกัน
อำเภอเดียวกัน
แม่นมันอำเภอ
แค่
แบบบ่ได้
เดียวกัน
แค่ตัวอำเภอมันกั้นกัน
ไกล
ห่างกันแค่บ่จักโลหนึ่งถ้าไปไสมาไสสะดวก
สิบกว่าโลเล็กๆน่ารัก
สิบโลน่ารักน่ารัก
คือจังเอ่อพูดว่าคนว่าเอ้า คนอื่นคือกลับบ้านบ่ได้แพรรี่คือกลับบ้านได้ คือแบบว่า ถ้าสิว่าหาจะหาแพรรี่ห้ามห้ามกลับบ้านนะ คือแบบว่าแต่ทุกคนก็ห้ามเข้าไปในอำเภอเดะล่ะ
อือฮึ แม่น
อืม เพราะว่าคันเข้าไปในอำเภอก็ส่ำว่าไปบ้านแพรรี่เพราะว่ามันบ้านบ้านแพรรี่ก็ติดอำเภอ อันนี้ก็นี่ แต่ว่าจะมีเรื่องห้ามเรื่องหยังเราก็เฮ็ดตามนะครับ เพราะว่าบ่บ่ว่าเราแบบว่าคือเอิ้นหยังก็ฝ่าฝืนกฎนะคะ
อืมกฎระเบียบบ้านพักเพิ่นก็มีไว้ให้เนาะ
มีแต่บาง แต่บางคนก็บ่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 มักกฎนั้นกฎนี้ แต่ว่าความจริงอะทุกองค์กรมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบนะคะ
ใช่ว่าซั้นมันสิอยู่บ่นั่น
ลูกร้อยพ่อพันแม่ทุกคนก็คิดต่างคิดบ่คือกันดอก อืม
เพราะฉะนั้นพี่ตัวเล็กนะคะคิดยังไงบ้างคะ
ก็เข้ามาปีแรกนะคะแล้วก็ก็ยังบ่รู้หลายคือตาตาว่า เขามาพร้อมกันเอาง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ เข้ามาพร้อมกัน แล้วตอนแล้วตอนปัจจุบันตอนนี้ก็ถามว่าสถานการณ์แย่ไหมก็ก็บ่ถึงกับว่าแย่มากนะคะ ก็แย่อยู่ แต่ไม่แย่มากเอาง่ายๆเพราะว่าคนที่อยู่ก็อยู่นะคะ คนที่ไปก็คือเพิ่นเพิ่นบ่อยากอยู่นี่เพิ่นก็ไปนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นนี่ลุยโป
เพิ่น
แต่ว่าแต่มันก็ดีอยู่เดะเนาะขนาดว่าโควิดโคหยังเนี่ยคนอยู่กรุงเทพเขาเนี่ยน้อยเดะสิได้เงินเป็นพันน่ะหาเงินได้เป็นพันน่ะ
มันก็มันอืม แม่นมันก็ แม่น
ดีอยู่บ่
ดี
ดีอยู่
ดี
เออดีก็คือดี
ดีอยู่
แต่ถ้าดีอยู่แปลว่าไม่ดี
ถ้าสิ่งบ่ดีอีหยังฉันก็งงอยู่ค่ะว่า
อ๋อ ก็ยังว่าดีอยู่อยู่เออ
ก็ดีอยู่นะใช่ไหม
แต่ไม่ดีอยู่
เออ
มันแปลว่าไม่ดี
สนอง
มันเท่ากับไม่ดี
เห็นว่าแม่ลีมาก็ได้อยู่เหรอได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะลูกเขาบอกเลยบอก
อ๋อก็ยังว่าได้อยู่ไม่ได้ได้
ได้อยู่ว่าซั่น
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ก็ได้ตัวเนาะเออ
เอา
เพราะบ่
ฉันจะบอกคำว่าได้อยู่ได้แหละเนาะ
เออบ้านเฮา
อืม
บ้านเฮาคือได้อยู่ได้อยู่สินะ
เอาเลยเอาเลยได้อยู่ได้อยู่
อืม
เออ
อืม
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เอาก็จะลงไปแอบลงมาใครสาหนอ
พอสิบ่มีหม้องใดหาเงินได้แบบเทื่อละสองพันเทื่อละพันห้าได้เดะ
ใครจะนอน คืออีก
บ่
อีหลี
อย่างมัน
แม่นช่วงนี้นะมีงานอิหยังเฮ็ดแล้วคว้าไว้ดีกว่า
แม่นก็ต้องใครต้องคว้าเอา
คว้า
ว้า
เออเดือนนี้ละเลิศ
เพราะในช่วงโควิดพอพี่น้องคะไปสมัครงานใส่เขาเรากับบรับนะคะ เพราะว่า
แม่นขนาดเดินทางไปไสมาไสยังยากเลย
เอ่อ แมนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยกับ
ต้องดูไทม์ไลน์แต่ละคนด้วยแหละ
แมน
ใช่
อีหยังบอลเพิ่นกะตะกี้เขาแห่งไรอันหน่อยๆนึงเดือนหนึ่งสองเดือน
ดีแล้วที่มีงานอยู่ในบ้านพักให้เฮ็ด
อืม
แม่นเดือนหนึ่งสองเทื่อ
มานี่เพื่อนแบบว่าอั่นเพิ่นก็ปรึกษาหารือกัน
โอ๊ย
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอัน
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ก็ยังดีอาทิตย์หนึ่งก็ได้บางพันพันห้านี่ก็
ค่ะ แม่
มันก็ช่วยจับจ่ายซ้ายซ้ายฉอยชายฉอยนะจ๊ะ
ใช่ชอยอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ชอย
อืม
กับจักเที่ยปะอาทิตย์หนึ่งกับสี่บ่สี่หรือสาม
ใช่สอย สี่
อิหยังอาทิตย์หนึ่งอะสิ
โอ้เดือนเดือนเดือนหนึ่ง
มันเดือนหนึ่งสี่สี่อาทิตย์
เดือนเดือนหนึ่งสี่อาทิตย์ก็โอ๊ยก็เดือนละ
หกพัน
ได้หลายอยู่หกพันได้ได้
อืมหกพันเจ็ดพัน
ก็จะได้ติปได้อะไรบ้างกัดค่าย
อยู่
เมียน
กอยอยู่ซื่อ
สี่อาทิตย์มันสิหกสี่กับแปดตัว
ทุกคน
แปด
สี่สองแปด
เทือละสองเทือละพัน
อีหยังสี่อาทิตย์มันหมายถึงว่าเดือนหนึ่งมันจากอามันจากอาทิตย์นั่นนะ
ทุกคนกับมีมาลัยออนไลน์อยู่แล้วนะครับ สำหรับตาตานี่สำหรับพี่แพรรี่พี่ตัวเรนนี่ก็โอเคพออยู่ได้นะครับเราไม่ได้
โอเคนะคะพออยู่ได้
มีปัญหาอะไรนะครับ หลายคนบางทีเพื่อนก็อาจจะถามหาในฟงใน Facebook อาจจะมีถามหาอยู่
หลายแห้งไม่ต้องมาทำพันหลาย
อืม
ถามว่า
แต่ก็ยังอยู่อยู่
อยู่อยู่ไหม
อืม
มีใครอยู่บ้าง
อยู่อยู่แปลว่าไม่อยู่สิบอกเอาเห็นบอก
อ๋อ เยี่ยม
อีกแล้วบอกยาย
จริงๆแล้ว
อยู่อยู่แปลว่าไม่อยู่
อยู่ไหมแปลว่าไม่อยู่
อยู่อยู่ไม่ว่าไม่อยู่
แต่ผู้ใดแต่พี่น้องอย่าหูว่าใครอยู่อยู่กะ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
พี่น้องก็ติดตามในไลฟ์สดกลุ่มปิดเอานะคะ
ยังเป็นตลกสาว
ฝากเป็นกำลังใจ
แมน
ยังเป็นตลกสาวหน้าใหม่อยู่คือเก่า
ให้ทีมงานด้วยนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บ่ได้มีปัญหากับคนที่ออกแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับคนที่อยู่นะครับ
แมน
เพราะว่าเราก็ทำงานเอาเอาค่าแรงเหมือนเดิม
อุ้ยลืมลืม
ใช
คือเขาก็มารับ่จ้างเพิ่นเนาะ
เราไม่ได้มีปัญหากับใคร
เพราะว่า ตอนตอนที่น้องๆเขาจะออกนะน้องๆเขาก็ถามอยู่ แต่เราไม่รู้นะว่าเขาจะออกวันไหน
อือฮึ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะออก แต่แต่ตอนที่ว่าอยู่น้ำกันน่ะก็ยังเออคุยกันปกติ อืม
แมนก็ยัง
ก็คุยกันโซเลยรั่วไปเออดื่มดิมดิ่งน้ำชุ่มน้ำซ่าน้ำกันอยู่
ร่วมงานกัน
ตอนน้องออกไปกับยังทักหาน้องอยู่
แม่นก็เป็นห่วงเป็นหยังอยู่เพราะเพื่อนร่วมงานกันเนาะ
ทักหาเป็นบางคนนะบ่แม่นแล้วเรือแล้วเรือทักไปหาลางคนก็บ่ตอบเดะ
สิทักหาเพิ่นก็บ่ได้ อืม
อืม
เออเพิ่นก็มีเหตุผลของเขาเจ้าอะล่ะ
แต่ว่าโทรหาก็ว่า
อ้ายมีเหตุผลบ่
ฮะ
เออเป็นทุกคนมันก็คือแบบว่า ดิ้นรนน่ะ อืม แต่ละคนเนาะช่วงนี้ก็ต้องดิ้นรนแบบว่า หาทางแบบว่าทางที่ดีใส่เจ้าของมากกว่า
แม่นมันไปมันก็จะมีเหตุผลของเพิ่นนั่นแหละ
อืมคือจั่งแม่ยุ้ยจั่งซี้น่ะเลาก็มีผัวอยู่แล้วจั่งซี้น่ะนะเลาก็หาเอาว่าโอ้คนนี้อาจจะดีกว่าผัวฉันก็ได้หรือเปล่า
ตอแล้วล่ะนี่ โยกมาใส่กูนี่ตอแล้วล่ะ
ตอแหลได้อยู่นะแม่
เอา
อืม
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เอาเว้ย
จักสิบ่ได้อิหยังก็ได้อยู่ก็ตอบว่าได้คือตั้งว่าเป็นหยังคือว่าบ่ได้
<laughs>
ผลิกแดนงง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ
ก็มิตรมิตรภาพเราก็ไม่ได้มีอะไร คนที่ไปแล้วก็ขอให้โชคดี
อื
คนที่อยู่ก็สู้ต่อไป
ม ค่ะ
เก่าไปใหม่ก็มา เพื่อนเก่าไปเพื่อนใหม่เราก็ต้องมี
อืมแฟนเก่าไปแฟนใหม่ก็ต้องมาสิบอก
ค่ะ เอาไว้คลิป ว้าว
เอา
คนละเรื่องนะ
เอ้ย
ว้าย
อยากเห็นคือแล้วนะ
จะจะหวานกันทำไม อ๋อ
หัวปาด
หัวฟาดอันนั้นกรอบรูปเด้อ
ดังกันหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ
นะ
ยังดูเหมือนเดิมนะครับรอคอยติดตามพวกเรานะครับ คนที่อยู่นะครับกับซีซูต่อไป
ฝาก FC เป็นกำลังใจ
ใช่ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
เพลลี่แสงทอง Channel นะคะ
แล้วก็พี่
ตัวเล็ก Channel นะคะ
ครับผม
นี่ลุย Channel นะคะ
โอ้
พี่น้องเอ้ยคนติดตามหลายครั้งแล้วเด้อว่า
ย
มองหันนั่งว่าได้มันเต็มแล้ว
จะรู้ มองกด follow เต็มแล้ว
ล่น
มองหันมันนั่งว่าได้ไง
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ